ขอให้รวยปังปัง ขอให้ดังเปรี้ยงเปรี้ยง
สวัสดีค่ะ อ้าวปรับจิตปรับใจเคลียร์อารมณ์ตัวเองก่อนนะคะก่อนจะรับฟังเรื่องราวดีๆ
ขอให้คนจนจน กลายเป็นคนรวย ขอให้บุญหนุนช่วย
ให้ชีวิตปลอดภัยจงอย่าเจ็บอย่าป่วยสิ้นไร้โลค่ะทั้งชาตินี้ชาติหน้า
ตลอดไป
ใครทำการค้า
ให้ขายดีขายดี
หากใครเป็นหนี้ ขอให้หมดเร็วไว
หากว่าใครคิดเงิน ขอให้จงได้เงิน
หากใครคิดทอง ขอให้ทองเต็มไหหากว่าท่านนอนหลับขอให้จงฝันดี
ตื่นมาอีกทีขอให้ชีวิตจงสดใส ขออวยพรให้ท่าน
ทุกๆคน จงผ่านพ้นทุกวิกฤตใดๆจงมองโลกในแง่ดีเข้าไว้อ้าวเจอทิปนะคะทิปเอาเพลงดีๆนะคะเอามาเปิดให้เพื่อนๆโปรแกรมจิตกันนะคะโปรแกรมจิตไปด้วยกันเพราะอะไรเพราะเราฟังสิ่งดีๆสิ่งนั้นจะดึงดูดเข้าหาเรา
ด้วยชื่อเสียง
กองไก่ทุกที่
จะทำอะไร
อ้าวรับคลื่นพลังงานดีๆจากทิปไปนะคะรอยยิ้มและความสุขความเบิกบานสดใสที่ทิปตั้งใจเอามาแบ่งปันกันให้กับคุณนะคะ
ขอให้รวยปังปัง
ขอให้ดังเปียงเปียง ขอให้มีชื่อเสียง ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้คน
ช่วยทิปกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะเพื่อนๆเป็น
คนรู้
คือการแบ่งปันสิ่งดีๆเนาะเพื่ออะไรคะเพื่อเรากำลังจะบอกว่าให้สิ่งไหนต้องได้รับสิ่งนั้นแบ่งปันสิ่งดีๆเราก็ต้องการสิ่งดีๆกลับมาด้วยแบ่งปันรอยยิ้มและความสุขเราก็ต้องการความสุขและรอยยิ้มกลับมาด้วยเช่นกันไงคะ อ้าวยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งหวงยิ่งหดนะคะ
ขออวยพร
ให้ถึงทุกๆคน จงผ่านพ้นทุกวิกฤตใดๆจงมองโลกในแง่ดีเข้าไว้
เดี๋ยวอะไรมันก็ดีดีดี รวยปังปังปัง
ดังเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงตามด้วยชื่อเสียงก้องไกลทุกที จะทำอะไรให้สำเร็จทุกที
จะทำอะไรให้สำเร็จทุกที
เรากำลังสร้างคลื่นของความสุข
ขอให้รวยขอให้รวย รวยปังปังปัง
ดังเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงตามด้วยชื่อเสียงก้องไกลทุกที จะทำอะไรให้สำเร็จด้วยดีนะจะลุกขึ้นมาสนุกทั้งทีอย่าคิดเยอะนะคะอย่าคิดเยอะใช้ทุกวินาทีของเราให้มันมีความสุขดีกว่า
รวยปังปังปัง
ไม่ต้องสนนะว่าคุณจะเต้นอยู่แค่ท่าเดียวถ้าเต้นแล้วรู้สึกมีความสุขสนุกสนานทำไปค่ะนะทำไปเลยคิดให้น้อยนะคะสนุกให้เยอะนะคะอย่าไปเครียด สวัสดีค่ะทิพย์น้ำทิพย์ราชประสิทธิ์นะคะวันนี้กลับมาพบเพื่อนๆอีกหนึ่งวันนะคะอดีตสาวโรงงาน19 ปีนะคะก่อนจะผันตัวเองมาเป็นช่างตัดผมชายเป็นคนหนึ่งที่โดนสภาวะของโควิดเลยทำให้เราต้องเริ่มหาอาชีพหรือหางานแบบใหม่ ซึ่งทิพย์นะคะก็ผันตัวเองเข้ามาในโลกออนไลน์นะคะวันนี้นะคะลุกขึ้นมาเป็นนักการตลาดให้กับแพลตฟอร์ม Crowd1 นะคะแพลตฟอร์มที่ ทำให้เขาเรียกไงแพลตฟอร์มอะที่สามารถทำให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาทำได้โดยที่ไม่จำกัดอายุไม่จำกัดเพศไม่จำกัดวัยแค่คุณอายุเกิน18 ปีก็สามารถที่จะเข้ามาทำได้แพลตฟอร์มนะคะเราใช้กันอยู่เยอะแยะมากมายในโลกของโทรศัพท์ที่เราใช้กันอยู่นั่นคือแพลตฟอร์มทั้งหมดเลยแต่แพลตฟอร์มเหล่านั้นเราเป็นแค่ผู้ใช้เราไม่ได้เกิดรายได้แต่วันนี้ ถ้ามันจะมีแพลตฟอร์มที่สามารถทำให้เราใช้แล้วเกิดรายได้นั่นแหละคือสิ่งที่จะสร้างรายได้ให้กับเราได้วันนี้ธุรกิจแพลตฟอร์มนะคะเป็นธุรกิจที่กำลังมาแรงนะคะในประเทศไทยของเราเองก็มีนะตอนนี้กำลังเริ่มมีแบบหลากหลายเขาเรียกอะไรหลากหลายบริษัทหลากหลายยี่ห้อหลากหลายค่ายอะไรก็แล้วแต่เนาะซึ่งมีเยอะแยะมากมายค่ะถ้าใครชอบธุรกิจในด้านแบบนี้คุณก็เข้ามาเรียนรู้แล้วเข้ามาศึกษาดูนะคะถ้าไม่ชอบนะคะชอบขายสินค้าชอบขายตัวไหนคุณก็ไปเลยนะคะไม่เขาเรียกอะไรขอแค่ให้มันอยู่ในโลกออนไลน์เพราะวันนี้คุณเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าโควิดมาเนาะมันมีผลกระทบกับทุกอาชีพเลยสวัสดีค่ะโค้ชก้างนะมันมีผลกระทบกับทุกอาชีพเลยนะคะฉะนั้นออนไลน์เนี่ยมันคือตัวเลือกที่โคตรดีเลยนะเพราะมันทำอยู่แค่บนมือถือคุณไม่ต้องออกไปผจญกับโรคภัยนะไม่ต้องไปพบเจอผู้คนให้แบบว่าเขาเรียกอะไรเจอคนเยอะเนาะเราก็เครียดกังวลว่าเราเนี่ยจะมีโอกาสไปติดโรคภัยมาหรือเปล่าจริงป่ะ แต่ในโลกออนไลน์สิ่งเหล่านี้เราตัดออกไปได้เลยแล้วสามารถทำควบคู่ได้กับทุกอาชีพนะคะสามารถทำอยู่ที่บ้านได้นะไม่ว่าวันนี้คุณจะเป็น ข้าราชการเป็นพนักงานประจำหรือเป็นสาวโรงงานหรืออะไรก็แล้วแต่มันสามารถทำควบคู่ได้ทำไมวันนี้ทิพย์เลือกแพลตฟอร์มเพราะว่าธุรกิจแพลตฟอร์มเนาะ มันเป็นสิ่งที่ ไม่ต้องมีสินค้าที่จับต้องได้นะคะแต่มันเป็นสินค้าดิจิตอลนั่นหมายความว่าไม่ว่าทิพย์จะอยู่บนพื้นที่ไหนแค่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเราสามารถที่จะทำธุรกิจได้หมดเลยแต่แค่วันนี้เราเองต้องเอาตัวเองเนี่ยมาเรียนรู้ทำความเข้าใจกับเนื้องานกับเนื้องานกับข้อมูลของธุรกิจที่เราจะทำเพราะมันเป็นสิ่งสำคัญนะคะสิ่งสำคัญนะบางคนพอจะเข้ามาเนาะมันมี สวัสดีค่ะคุณโอเนาะเวลาเข้ามาทำแน่นอนค่ะมันมีเขาเรียกอะไรคนเรามันจะมีเหตุผลเยอะแยะมากมายหลายอย่างนะแล้วแต่ว่าใครเนี่ยจะมองเห็นหรือว่ามองไม่เห็นนะแต่สิ่งแรกที่ทิพย์ทำเลยคือทิพย์เนี่ยเอาตัวเองเนี่ยเข้าไปเรียนรู้เข้าไปศึกษาเกี่ยวกับธุรกิจตัวนี้ก่อนเราไปดูให้มันรู้ก่อนว่ามันมีข้อดีอะไรมันมีอะไรถูกใจเราและเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันยากเกินความสามารถของเราหรือเปล่านะหลายๆคนพอพูดคำว่ายากเกินความสามารถของเราหรือเปล่านะนี่เลยมาตรงกับหัวข้อที่ทิปขึ้นไว้เลยว่าคนทุกคนมีคุณค่าในตัวเองอยู่เหมือนกันแต่คนทุกคนนะคะชอบกดศักยภาพตัวเองจริงไหม ชอบกดศักยภาพตัวเองเอาไว้แล้วบอกว่าตัวเองไม่เก่งตัวเองไม่เป็นตัวเองไม่รู้ตัวเองอายุเยอะแล้วตัวเองมีความรู้น้อยตัวเองไม่มีใบปริญญาทุกคนส่วนใหญ่จะชอบใส่ข้อความใส่เขาเรียกใส่สิ่งเหล่านี้ให้กับจิตใต้สำนึกของตัวเองคุณรู้ไหมคะว่านั่นคือคุณกำลังบล็อกตัวเองบล็อกตัวเองบล็อกความสามารถของตัวเองที่มีอยู่ในตัวเอาไว้คุณไม่ระเบิดสิ่งเหล่านี้ในตัวของคุณออกมานะคะแต่วันนี้ ในธุรกิจของแพลตฟอร์มCrowd1ที่ทิพย์ได้เข้าไปเรียนรู้นะมันเขาเรียกอะไรอ่ะมันสามารถดึงศักยภาพของเราออกมานะ ในห้องเรียนของเรานะในห้องเรียน ในห้องอะไรนะอ๋อกู ก็โอ้ยพูดนะชอบกลับกันอยู่เรื่อยเลยนะกออูนะคะเป็นห้องเรียนห้องย่อยของเรานะคะซึ่งเราเนี่ยให้ทุกคนเข้ามาเรียนรู้จากคนที่ไม่ได้มีเขาเรียกอะไรอ่ะไม่ได้มีพื้นฐานของออนไลน์ทำออนไลน์ไม่เป็นนะคะ เป็นเขาเรียกอะไรไม่มีสภาวะการเป็นผู้นำนำเสนอไม่เป็นพูดไม่เป็นทุกอย่างเราเข้ามาฝึกในนี้ตัวทิพย์เองทิพย์ก็เข้ามาฝึกเหมือนกันเนี่ยมันคือการดึงศักยภาพของตัวเองออกมาแต่ถ้าวันนี้คุณบอกว่าตัวคุณเองอ่ะ ไม่เก่งทำไม่ได้ คุณไม่มีความสามารถเนี่ยแหละคือคุณกดศักยภาพของตัวเองไว้จริงๆแล้วอย่างที่ทิพย์บอกคนทุกคนมีศักยภาพในตัวเองมีคุณค่าอยู่ในตัวเอง เราไม่จำเป็นต้องไปเหมือนคนอื่นสิ่งที่เราเป็นมันก็ไม่ได้จำเป็นว่าต้องคนอื่นต้องมาเหมือนเราด้วยเรามีดีอยู่ในตัวของเราทุกคนมีความสามารถ เราก็แค่เอาสิ่งนั้นออกมาจากตัวเราเราไม่จำเป็นจะต้องไปลอกเลียนแบบใครเขาเราไม่จำเป็นต้องทำให้เหมือนใครแต่ทำอยู่ในรูปแบบของเราวันนี้เราบอกว่าเราอยากจะเก่งแต่เราไม่ยอมมาฝึกฝน มันก็เป็นไปไม่ได้จริงปะอยากจะทำธุรกิจเป็นแต่ไม่เข้ามาเรียนเนื้องานของธุรกิจมันก็ไม่ใช่ เพราะอะไรเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไปนำเสนอแล้วเราโดนคำถามกลับมาแล้วเราไม่มีการเรียนรู้พูดไม่เป็นไม่รู้ข้อมูลเลยแล้วเราจะไปชวนเขาได้อย่างไรจริงไหม เนี่ยแหละที่ถึงบอกไว้ว่าวันนี้จริงๆแล้วทุกคนมีความสามารถแต่แค่เราน่ะยังไม่เคยได้ฝึกฝนเรายังไม่เคยดึงสิ่งเหล่านี้ออกมาคุณเลยไม่รู้ศักยภาพของตัวเองว่าจริงๆแล้วมีอยู่แค่ไหนบางคนงานบางอย่างที่ทำอยู่ เรามีหน้าที่ทำอย่างเดียวแต่ไม่ใช้สมองคิดเลยบางคนใช้แต่สมองไม่เคยใช้ร่างกายลงมือทำบางคนฟังแต่คำสั่งอย่างเดียวจนชินจริงไหมบางคนงานมีหน้าที่แค่นั่งฟังแต่ไม่ได้มีหน้าที่ถ่ายทอดมันก็เลยทำให้เราติดในสิ่งนั้นๆพอวันหนึ่งทิพย์ลุกกระโดดขึ้นมาทำธุรกิจที่เกี่ยวกับแพลตฟอร์ม ทิพย์จะต้องอธิบายต้องพูดต้องนำเสนอน่ะแล้วถามว่าสิ่งเหล่านี้ถ้าเราไม่เป็นล่ะเราจะนำเสนอได้อย่างไรจริงไหมเนี่ยแหละมันต้องเกิดจากว่าเราก็ต้องเอาย้อนเอาสิ่งเหล่านี้เอามาฝึกฝนเพื่อให้เราเนี่ยเกิดทักษะไม่ใช่ว่าใครเข้ามาปุ๊บคุณคิดว่าคุณจะทำได้เลย 100% มันเป็นไปไม่ได้คิดว่าเข้ามาปุ๊บจะเก่งเลยก็เป็นไปไม่ได้บางคนบอกเข้ามาแล้วไม่เป็นเลย มันถ้าเกิดคุณไม่ฝึกถ้าเกิดคุณไม่ฝึกคุณไม่ลองทำคุณลองไม่ลงมือทำในสิ่งนั้นที่บอกแล้วให้ตายคุณก็ทำไม่ได้บางคนบอกโอ๊ยรู้แล้วข้อมูลน่ะรู้แล้วแน่นพอแล้วไม่ต้องพูดเยอะหรอกแต่พอบอกให้ลองพูดคุณเชื่อไหมพูดไม่ได้นะพูดไม่ได้ไปไม่เป็นลำดับเหตุการณ์ลำดับเรื่องไม่ถูกเพราะอะไรเพราะไม่ได้เคยฝึกฝนทักษะด้านนี้ของตัวเอง แต่วันนี้นะคะวันนี้ถามว่าการที่เราจะเข้ามาทำถ้าวันนี้เราบอกว่าเฮ้ยเราอยากจะเติบโตเราอยากจะสร้างธุรกิจ สิ่งเหล่านี้ คุณคิดว่ามันยากแก่การฝึกฝนไหม ที่ว่ามันไม่ได้ยากในที่เราจะฝึกฝนแต่เราเนี่ยไม่ยอมทำเองมากกว่า จริงป่ะบางคนเขาเรียกอะไรทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วใครสอนใครบอกอะไรก็ไม่ทำใครบอกอะไรก็รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วทำเป็นแล้วนะทำเป็นแล้วพูดได้แล้ว คนกลุ่มนี้นะคะถามว่ามันจะเป็นยังไงคนกลุ่มนี้จะไม่เกิดการพัฒนาจริงป่ะคนกลุ่มนี้จะไม่เกิดการพัฒนาอะไรเลยเพราะอะไรคะเพราะไม่ว่าใครพูดอะไรมาเขาก็จะบอกว่ารู้แล้วทำได้แล้วไม่ต้องบอกแล้วแค่เนี้ยง่ายรู้แล้วแหละทำเป็นแล้ว แล้วเวลาเราให้เขาทำเชื่อไหมคนกลุ่มเนี้ยมักจะแบบว่าไม่ยอมทำ <laughs> เคยเจอไหมคนประเภทนี้เอาพี่ลองพูดให้ฟังหน่อยเอาน้องลองอธิบายพี่ฟังหน่อยคนพวกนี้จะไม่ยอมพูดนะจะไม่ยอมพูดไม่ยอมอธิบายคือแบบเหมือนเก๊กอะเก๊กอยู่อย่างนั้นนะไม่ยอมเพราะอะไรคะจริงๆแล้วน่ะคนที่บอกว่ารู้แล้วเนาะบางครั้งเขาอาจจริงๆไม่ได้รู้หรอกแต่กลัวนะกลัวคนอื่นมองว่าเอ้ยทำไมไม่รู้หรอเรื่องแค่นี้ไม่รู้หรอเฮ้ยแค่นี้ทำไม่ได้หรือจะมัวว่าคนอื่นมองเราในแง่ลบเฮ้ยโง่หรออะไรเงี้ยทำไมเรื่องแค่นี้ทำไม่ได้ คุณรู้ไหมคะว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนแบบนี้นะคะบอกเลยว่า มันจะทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถดึงศักยภาพตัวเองออกมาได้ไม่ทำให้คุณเกิดการพัฒนาถ้าคุณยังบอกว่ารู้แล้วทำเป็นแล้วทำได้แล้วแต่คนที่เขาเก่งๆเนาะบางคนนะคะเขายอมทำตัวเป็นน้ำครึ่งแก้วเขายอมรับฟังไม่ว่าใครจะอธิบายอะไรใครจะแสดงความคิดเห็นหรือใครจะแนะนำอะไรเขาจะไม่ถือตัวนะว่าเฮ้ยฉันรู้แล้วฉันเก่งแล้วฉันเป็นผู้นำสูงฉันมีความรู้สูงกว่าคุณนะไม่เพราะอะไรคะเพราะจริงๆแล้วคนเราเนาะบางทีจบปริญญามีใบปริญญาก็มีความรู้ในห้องเรียนแต่ในขณะที่ใครบางคนเขาไม่ได้มีปริญญาแต่เขามีประสบการณ์ชีวิตซึ่งคนสองกลุ่มเนี้ย อาจจะไม่ได้เรียนรู้ของกันและกันแต่สามารถมาแลกเปลี่ยนกันได้จริงป่ะอย่างวันนี้ที่บอกว่าอ่ะทิปทำได้แค่นี้เพราะทิปจบแค่ม.6 แต่มีใครบางคนที่เขาจบระดับปริญญาเขาออกมาแจกจ่ายความรู้อ้าวนั่นคือสิ่งที่ทิปไปเรียนรู้แล้วทำให้ทิปอะ นำสิ่งนั้นอะ มาเป็นความรู้ของตัวเองได้เนี่ยมันเกิดจากการที่เราอะต้องทำตัวแบบว่าพร้อมที่จะเรียนรู้อยู่เสมอ ถามว่าวันนี้ ถ้าคุณยังบอกว่าเขาเรียกอะไรเนี่ยเหมือนปฏิเสธการเรียนรู้ปฏิเสธการลงมือทำแล้วเมื่อไหร่คุณน่ะจะดึงศักยภาพตัวเองออกมาได้จริงไหม เพราะฉะนั้นเนาะอย่างที่บอกทุกคนน่ะมีความเก่งมีความชำนาญในแต่ละด้านที่มันต่างกันวันนี้บอกว่าอยากจะเป็นคนหนึ่งที่ลุกขึ้นมาทำไม่ว่างานอะไรก็แล้วแต่ อย่านะคะอย่าทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วนะคะอย่าเขาเรียกอะไรนะ อย่าปฏิเสธนะอย่าปฏิเสธโอกาสอย่าปฏิเสธความคิดเห็นของผู้คนเพราะมันจะทำให้คุณพลาดข้อมูลดีๆพลาดบางสิ่งบางอย่างนะพลาดบางสิ่งบางอย่างที่จะเป็นข้อมูลที่สำคัญสำคัญให้กับตัวคุณวันนี้ตัวทิพย์เองนะถามว่าทิพย์เก่งไหมทิพย์ไม่ได้เก่งแต่วันนี้อยากจะเข้ามานะทำธุรกิจแพลตฟอร์มที่มันเป็นของจะเรียกว่าของต่างชาติก็ใช่นะคะของต่างชาติบางคนก็กลัวแต่ทำไมที่ทิพย์ไม่กลัวเพราะอะไรเพราะทิพย์พาตัวเองเข้าไปเรียนรู้ ในวันนี้ในโลกในโลกเขาเรียกอะไรโลกออนไลน์มันมีข้อมูลเยอะแยะมากมายไม่มีใครมานั่งแบบว่าทำข้อมูลโกหกคุณหรอกเขาไม่มัวมานั่งทำ ข้อมูลเพื่อโกหกหลอกลวงคุณหรอกคุณสามารถตรวจสอบได้จริงไหม มันไม่ใช่แค่ ธุรกิจทั้งตัวเจ้าของเองนะว่าเขาเนี่ยเอารายได้มาจากไหนบริษัทคู่ค้าเป็นใคร มีแผนการตลาดให้ยังไงคือมันบอกหมดนั่นคือสิ่งที่เราต้องพาตัวเองเข้าไปเรียนรู้แล้วหลังจากนั้น เราก็ต้องพาตัวเองเนี่ยเข้ามาเรียนให้มันลึกเข้าไปอีกจริงไหมเพราะส่วนใหญ่ข้อมูลที่เราฟังกันอยู่มันก็แค่ข้อมูลผิวเผินแต่วันนี้ถ้าเราบอกเฮ้ยเราตัดสินใจที่จะเข้ามาทำธุรกิจตัวนี้จริงๆเราก็ต้องเข้ามาเรียนรู้มัน แล้ววันนี้เวลาเข้ามาเรียนรู้อย่างที่บอกธุรกิจแพลตฟอร์มเป็นธุรกิจที่ไม่ได้มีสินค้า ที่จับต้องได้แต่มันเป็นสินค้าที่เป็น digital product ซึ่งมันเป็นสินค้าที่มันเป็นความรู้นั่นหมายความว่าวันนี้การที่เราจะนำเสนอเราจะต้องพูดอธิบายถ่ายทอด ให้คนนั้นเขาเข้าใจ เนี่ยมันคือสิ่งที่เราเนี่ยจะต้องมาฝึกตัวเองตรงนี้ไงเพราะอะไรคะเพราะอย่างที่บอกหลายคนถ่ายทอดไม่เป็นพูดไม่เป็นลำดับเรื่องลำดับเหตุการณ์ไม่ถูกบางคนไม่รู้ข้อมูลแต่ถ้าวันนี้เราไม่เข้ามาเรียนรู้เราไม่เข้ามาฝึกตัวเองเราจะทำได้ยังไงจริงไหมเพราะฉะนั้นนะวันนี้การฝึกฝนการลงมือทำมันเป็นการดึงศักยภาพของตัวเองออกมา เมื่อคุณเขาเรียกอะไรนะเมื่อคุณน่ะยอมทำในสิ่งนี้ <laughs> แรกๆมันอาจจะไม่ได้ถูกไหมคะเพราะอะไรเพราะเราเนี่ยไม่ได้พูดเป็นตั้งแต่แรกเราไม่ได้นำเสนอเป็นตั้งแต่แรกแต่การทำครั้งแรกเราจะรู้สึกว่ามันยากสำหรับเราเพราะมันเป็นสิ่งที่เราไม่เคยทำแต่ทิพย์เชื่อว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆมันจะเกิดความเคยชินแล้วเราจะทำในสิ่งนั้นได้ คิดง่ายๆเหมือนตอนคุณร้องเพลงชาติตอนแรกฟังตั้งแต่ต้นยันจบจำเนื้อหาอะไรได้ไหมไม่ได้เลยนะเนื้อหาก็จะไม่ได้จะให้ร้องไม่ต้องพูดถึงร้องไม่ได้แน่นอนแต่เมื่อเราฟังทุกวันทุกวันทุกวันเราจะเริ่มจำเนื้อเพลงได้และเราจะเริ่มร้องคอไปเรื่อยๆถูกไหมแล้วพอวันถัดไปถัดไปจากที่เราเริ่มร้องคอไปเรื่อยๆเราจะเริ่มร้องตามจนจบเพลงและสามารถร้องได้โดยที่ไม่ต้องเปิดเพลงเราสามารถร้องจบเพลงได้เนี่ยเหมือนกันวันนี้การที่หลายๆคนนะคะเข้ามาฝึกฝนอย่าเพิ่งบอกว่าเฮ้ยมันยากอย่าเพิ่งบอกเฮ้ยฉันทำไม่ได้อย่าเพิ่งใช้ความกลัวนำหน้า ไม่ต้องอายนะไม่ต้องอายสิ่งเนี้ยมันเป็นอะไรที่หลายๆคนน่ะ กลัวอยู่ อายที่แบบว่าเฮ้ยพอพูดไปพูดผิดพูดถูกพูดไม่ถูกอะไรเงี้ยกลัวคนอื่นว่ากลัวคนอื่นแบบจะพูดเหมือนทับถม คุณไม่ต้องกลัวนะคะในกลุ่มของเราเนาะไม่มีใครไปพูดทับถมหรือให้คุณเสียความรู้สึกแน่นอนจะมีแต่คนให้กำลังใจคุณมีแต่คนแนะนำคุณเนี่ยมันคือข้อดีที่วันนี้คุณจะต้องฝึกในการถ่ายทอดเพราะเมื่อเวลาคุณหัดถ่ายทอดออกมาคุณจะรู้ว่าตัวคุณเองติดตรงไหนอะไรที่ทำไม่ได้ จริงไหมแล้วมันจะมีคนเนี่ยคอยช่วยแนะนำคนที่เขาคอยเพิ่มเติมในส่วนที่คุณขาดหรือก็แนะนำว่าเฮ้ยส่วนไหนที่เราเนี่ยควรจะตัดมันทิ้งเนี่ยมันคือข้อดีที่เราจะต้องเข้ามาฝึกฝนแต่วันนี้ถ้าเราบอกเราไม่ยอมพูดเลยเราไม่ยอมลงมือทำเลย เราก็จะไม่ได้คำแนะนำอะไรก็จะไม่มีใครมาช่วยในการเขาเรียกอะไรกลั่นกรองให้กับเราเพราะฉะนั้นวันนี้อย่ากลัวในการที่จะเริ่มต้นอย่างที่บอกบางอย่างเราไม่ได้เป็นตั้งแต่เกิดแต่วันนี้เราแค่เห็นข้อดีของธุรกิจเราอยากจะสร้างธุรกิจอีกหนึ่งอย่างขึ้นมาเราก็พาตัวเองเข้าไปเรียนรู้แล้วลองทำดู เพราะฉะนั้นทุกคนมีศักยภาพมีคุณค่าอยู่ในตัวเองนะคะอย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครจะเรียนรู้ไวจะเรียนรู้ช้า มันดีกว่าที่ไม่ได้ทำอะไรเลยจริงไหมนะเพราะฉะนั้นวันนี้เนาะเวลาเราเนี่ย ตัดสินใจทำอะไรนะคะอย่ากลัวที่จะลงมือทำ ผิดเริ่มแรกไม่มีใครว่าหรอกเนาะมีแต่คนนะช่วยสนับสนุนช่วยแนะนำช่วยผลักดันช่วยให้กำลังใจคุณนั่นคือสิ่งที่คุณจะได้รับแต่ถ้าวันนี้คุณรู้จักมาแล้วแล้วคุณปล่อยให้เวลาเนิ่นนานไปโดยที่คุณเนี่ย ไม่มีการพัฒนาอะไรเลยคุณเองนั่นแหละจะกลายเป็นคนที่เดินถอยหลัง ในขณะที่ใครบางคน พูดก็พูดติดๆขัดๆพูดก็พูดไม่ค่อยจะถูกนะบางคนเรียกอะไรนะความจำก็ไม่ค่อยจะดี แต่เขาไม่ยอมแพ้ บางคนไม่รู้หนังสือบางคนไม่รู้โซเชียลแต่เขาฝึกฝน เขาไม่กลัวนะเขาไม่กลัวเขาไม่อายในสิ่งที่ตัวตนเขาเป็นอยู่ เขาก็เลยทำโดยที่เขาไม่ได้คิดอะไรที่จะต้องเป็นผลลบๆเขาไม่ได้มองด้วยว่าเฮ้ยใครจะมาว่าเขาเพราะอะไรคะเพราะเขามุ่งมั่นอย่างเดียวว่าเฮ้ยฉันต้องทำให้ได้ฉันต้องทำให้ได้ฉันต้องทำให้ได้ฉันต้องพูดให้ได้ฉันต้องพูดให้เป็นฉันต้องสื่อสารให้ได้ฉันต้องเล่าเรื่องราวตั้งแต่ต้นยันจบให้ได้ฉันต้องจำข้อมูลให้ได้นั่นคือสิ่งที่เขาคิดอยู่อย่างเดียวเขาคิดไปในเชิงบวกเขาไม่ได้มานั่งคิดว่าเฮ้ยพูดไม่ได้แล้วว่าใครจะว่าฉันไหมฉันพูดไม่ได้ใครจะมองฉันดูไม่ดีหรือเปล่ามันอยู่ที่ตัวคุณแล้วค่ะนะทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวคุณล้วนๆว่าวันนี้คุณน่ะ จะเห็นคุณค่าในตัวเองไหม จะดึงศักยภาพของตัวเองออกมาแล้วเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ไหมนะคะเพราะฉะนั้นเนาะวันนี้ทุกคนมีคุณค่าในตัวเองทุกคน เราเป็นหนึ่งเดียวในโลกใบนี้เราไม่ได้เหมือนใครไม่จำเป็นต้องไปเลียนแบบใครทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดทำอยู่ในลู่ตัวเองนะคะอะไรที่เรารู้ว่าเรายังไม่ชินไม่ถนัดเราก็ฝึกสิ่งนั้น อะไรที่ยังไม่เก่งเราก็ฝึกได้ไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกค่ะเพราะอะไรเพราะว่าเนี่ยเรากำลังรับผิดชอบชีวิตของเราอยู่นะคะไม่ต้องสนค่ะไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครไม่ต้องสนว่าใครจะมองว่าเราช้ามองว่าเราพูดไม่ดีมองว่าเราแบบเขาเรียกอะไรอะน้ำทรงน้ำเสียงอะไรเงี้ยไม่เหมาะเรื่องอะไรก็แล้วแต่คุณไม่ต้องสนใจเพราะอะไรคะเพราะคนที่เขาเนี่ยจะเข้ามาฟังคุณจะเข้ามาติดตามคุณเขาเลือกเองนะคะเขาจะเป็นคนเลือกเองนะคะไม่ใช่ให้เสียงใครบางคนมาตัดสินในการทำของคุณนะคะรู้เอาไว้ว่าตัวคุณเนี่ยคือที่หนึ่งคุณมีคุณค่าอยู่ในตัวของคุณอยู่แล้วนะคะโอเคสำหรับวันนี้เนาะนะเป็นสิ่งดีๆที่ทิพย์อยากเอามาแบ่งปันกันนะคะ <laughs> นะมันเป็นเขาเรียกไงบางครั้งอ่ะมันเป็นสิ่งแค่ง่ายๆรอบตัวเราแต่บางคนติดจริงไหมติดเหมือนโดนพันธนาการเอาไว้แงะยังไงก็แงะไม่ออกนะคะเพราะอะไรไม่รู้ว่าบางครั้งอ่ะติดอะไรบางทีความคิดอ่ะแค่แวบเดียวเนาะกับที่จะแบบจะพูดอะไรนะคิดให้กำลังใจตัวเองก็เป็นการคิดแล้วให้ตัวเองเนี่ยหมดพลังเนี่ยมันคือปมง่ายๆบางครั้งมันคือเรื่องง่ายๆใกล้ๆตัวเราแต่หลายๆคนอ่ะแก้ไม่ออกแต่บางครั้งเวลาคุณได้ยินได้ฟังอะไรแบบนี้มันอาจจะไปสะกิดนะไปสะกิดความคิดความรู้สึกคุณว่าเออว่ะ แค่นี้จริงๆเพราะฉันติดอย่างนี้จริงๆเพราะตรงนี้ฉันยังไม่ได้ทำนี่นาหรือฉันเป็นเพราะว่าฉันปิดกั้นมันแบบนี้ฉันก็เลยไม่สามารถดึงศักยภาพตัวเองออกมาได้ นะเพราะฉะนั้นนะคะที่บอกว่าสิ่งที่ทิพย์นำมาให้นี้นะมันจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยและถ้าใครคิดว่ามันมีประโยชน์ก็ช่วยทิพย์แชร์ออกไปนะคะนะแล้วโอกาสหน้านะคะทิพย์จะเอาสิ่งดีๆเหล่านี้เอามาแบ่งปันกันอีกสิ่งที่แบ่งปันนี้อาจจะไม่ได้เลิศเลอไม่ได้มีคุณค่าอะไรมากมายนะคะมันอาจจะเป็นข้อคิดเล็กๆน้อยๆแต่ทิพย์คิดว่ามันมีประโยชน์สำหรับใครบางคนนะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะทิพย์ไปแล้วแล้วโอกาสหน้าทิพย์จะกลับมาเจอกับเพื่อนๆใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ